นี่ลุง
ว่าไง
ที่อำเภอเมืองนครนายกอะไร่ละสองแสนเก้ารู้หรือเปล่า
เฮ้ยมันมีจริงอะ
โอ้โหอำเภอเมืองด้วยสวยๆทำเลเนี้ยบ้านสวนสบายน้ำท่าอุดมสมบูรณ์
มันกี่ไร่กี่ไร่
สิบเอ็ดไร่หนึ่งงานหกสิบแปดและถนนลาดยางแบบนี้เลย
เฮ้ยบ้านหลังนี้เหรอ
โอ้โหใกล้เคียงแต่ไม่ใช่
ของเราเป็นที่อะไร
ที่ของเราเป็นที่เปล่าตรงนู้นอ่าแต่ว่านี่มามาดูแบบได้
อ๋อ เรา อ๋อก็ดีดี
เดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยถูกอ๋อคงกันดารคงแล้งคงไม่ดี
จะบ้าไงคลองข้างหน้าเนี่ย
นี่คลองชลประทานข้างหน้าเลยโอ้โห
เออ มันจะมาแรงตรงไหนแต่ตอนนี้น้ำมันน้ำมันน้อยหน้าแรง
อ่ะก็โชว์ให้ดูอ่ะอันเนี้ยมามาดูช่วงหน้าแล้งสุดแล้วอ่ะ
เออ
เนาะอ่าเนี่ยเป็นคลองชลประทานคลองรู้สึกจะคลองชื่อคลองหนึ่งใส่มูล
เออนั่นนะ
อ่าจำได้
ไอ้นี่ข้อมูลมันเป๊ะเว้ย
เออข้อมูลมันเป๊ะแล้วติดถนนลาดยางกว้างๆแบบนี้
ไม่ได้เรากูรู้แล้วเมื่อกี้มึงอ่านป้ายตรงนี้ป่ะ
<laughs> ไฟฟ้าประปาคือมีครบเนี่ยเห็นไหมมีเพื่อนบ้านนะอันนี้เป็นบ้านคุณลุงเขาปลูกเป็นบ้านสวนอยู่โคตรสวยเลย
อ่า เออ
Wow.
สวนข้างหลังแล้วก็บ่อน้ำข้างหลังโอ้โหเรียกเลยว่าครบครันอะ
โอ้ สิบเอ็ดไร่หนึ่งงานของเราเนี่ยก็ทำได้
แบบนี้เลยใช่ไหม
หรือถ้าท่านไม่ทำสวนอย่างนี้ท่านจะมีกิจการอย่างอื่นก็ทำได้
จัดไป
อืม
เนาะแปลงนี้อยู่ตำบลดอนยอนะอำเภอเมืองนครนายกและที่สำคัญบรรยากาศแบบนี้เลย
อ่ะ เออ
เนี่ยลมแบบเนี้ยเนี่ยเพื่อนบ้านก็แบบเนี้ยอันนี้เป็นถนนลาดยางก็จริงแต่บอกก่อนเป็นถนนลาดยางเส้นรอง
เส้นรอง
ตรงไปตรงนี้มันจะพุ่งไปประมาณสักสิบโลเป็นเส้น รังสิตนครนายกสามศูนย์ห้า
อ่า
อ่าแปลงนี้ห่างจากปตทรังสิตนครนายกคลองยี่สิบเก้าประมาณสักสิบ สิบห้าโล
ใช่ประมาณนั้น
บะหมี่โหน่งสิบสองโล
สิบสองโล
อ่าบะหมี่พี่โหน่งชาชาชา
อ่า
โรงเรียนนายร้อยจปร
ก็ประมาณสิบกว่าโล
ประมาณสิบโลประมาณนั้นเนาะนี่คือหน้าแปลงของเราแล้ว
อ่า โอ้โห
นะ
จากถนนเข้าไปในเขากันที่เรียบร้อยแล้ว
คือแปลงนี้อนาคตดีแน่นอนเขตกันอ่ะเขตกันอ่ะน่ะหน้าแปลงอ่ะอยู่ตรงนู้นเลย
นั่นน่ะ
นะเนี่ยการจากถนนเนี่ยตกเอ่อเกือบสามสิบเมตรอะ
โอ้โห
นะคือที่มีอนาคตไม่มีอนาคตก็ดูตรงนี้ว่าเขตการถนนมันเยอะไหมเผื่อที่อนาคตเขาขยายถนนไง
ใช่ อ่า
เออ
เห็นไปที่ว่างๆนี้เราจะทำสระทำอะไรอะไรนะสวนหย่อมได้นะ
อ่าส่วนย่อมได้ที่เห็นดินขุดๆไปนี่เขาไม่ได้ขุดไปขายอันนี้
ขุดมาทำถนนนี่เนี่ย
หลวงอ่ะเป็นที่หลวงเขาขุดเอามาโปะถนนนั่นแหละเนาะมาถึงให้มันถึงทำให้ถนนมันสูง
อ่า ใช่
จึงเป็นอาจจะมองเป็นข้อเสียได้ว่าที่มันต่ำใช่ป่ะ
อ่า
อ่าเพราะว่าเขาถมที่หลังถนนนะมันถมสูงประมาณสักเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณเมตรหนึ่งสมจากสูงจากที่อ่ะ
อ่าประมาณเมตรหนึ่งเนาะที่เป็นที่เปล่าทั้งหมดเลยไม่มีอะไรเลยนะ
อ่า หน้ากว้างประมาณยี่สิบกว่าเมตรลึกเข้าไปในประมาณหกร้อยเมตร
เป็นถนนคุดแดงด้วย
โอ้โห
นะ ยี่สิบเมตรก็ประมาณตรงนั้นน่ะนะตรงขอบตรงนั้นจะมีเสาแดงๆอยู่แล้วลากตามมา
อ่ะ
เป็นเสาแดงๆตรงนู้น
อ่ะ
ยี่สิบเมตรเนี่ยติดสาธารณะเส้นนี้แล้วก็ลงไปตามแนวรั้วเลย
ประมาณ หกร้อยเมตรน่าจะได้
หกร้อยเมตรประมาณนั้นอ่าบางคนอาจจะมองเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว
อ่า
แต่นี่คือมันเป็นที่ตามผังเมืองประมาณนั้นอ่ะคล้ายๆใกล้ๆกันนะเขาจัดเป็นแนวยาวทุกคนก็จะมีที่เป็นแนวยาว
ใช่ จากราคาเดิมเท่าไหร่นะ
อ่า
สี่แสนเก้าต่อไร่
คือเมื่อก่อนบอกเลยไร่ละเกือบห้าแสน
อ่ะ
นะเขาขายอยู่ยกแปลงก็ห้าล้านกว่า
ห้าล้านห้า
อ่าตอนนี้คือเหลือ สองแสนเก้าอ่ะ ก็คือหายไปไร่ละตกสองแสนน่ะก็คือสิบไร่ก็สองล้านแล้วเออหายไปสองล้านกว่า
โอ้โหเป็นไง
ลดมาเนี่ยคือเจ้าของเขาอยากขาย นะเขาเจ้าของเขาอยากขายคือเขาเขาอยากใช้เงินด้วย
คือ ไม่อยากจะมาดูแลบ้างกันเถอะ
ใช่แล้วก็ไม่อยากดูแลด้วย
โอ้โห
แล้วก็อยากใช้เงินเนาะอ่ะประมาณนี้
เออ
ใครสนใจที่อำเภอเมืองนะ
สุภาพไหมเนี่ย
ฮะ
สุภาพไหมอย่างเงี้ย
เออสุภาพอยู่นะใช้ได้อยู่เนาะใครสนใจที่อำเภอเมืองนะอ่าอยากจะมาทำอ่าอันแรกเลยเบสิกเลยอ่ะนี่บ้านสวน
<laughs> บ้านสวน
จัดไปหรือว่าจะทำสวนเกษตรแบบเน้นค้าขายเลย
อ่ะ
ได้เนาะน้ำท่าก็คือนี่มันมัน
รถมา
มันได้หมดอะนะเรื่องน้ำท่าก็คือได้
อ่า
นะบ้านสวนก็ได้เพราะว่ามีไฟมีน้ำมีเพื่อนบ้านก็ได้บ่อเลี้ยงปลาอ่าไม่มีปัญหาติดคลองชน
ได้ อ่า โอ้ยิ่งดี อ่า
เนาะติดคลองชนโอ้โหแหมเขาเขามอง
<laughs>
ยิ้มแป้น <laughs> เป็นโกดังสินค้าก็ได้นะราคาถูกไง
เออ
สิบกว่าไร่เนี่ยเป็นโกดังสินค้าแจ๋วเลยนะเหมาะกับใครที่อยากหาที่ถูกๆในเขตอำเภอเมืองเอาไว้สต็อกทำโกดังสินค้าก็แจ๋ว
แจ๋วเลย อ่า แล้วแถวเนี้ย เขาเรียกโครงการถนนทางด่วนมันจะขึ้น ระยะ
ทางด่วนที่มุ่งไปโคราชอะประมาณห้าโลนะที่กำลังจะขึ้นนะที่กำลังจะขึ้นนะอ่าเนี่ย
อ่า ตามโผตามโผ
ใช่ตามโผแปลงนี้ห่างจากตลาดบ้านนาแยกบ้านนาประมาณสักสิบห้ากิโลเมตรนะสวนน้ำนครนายกอยู่ตรงนั้น
อ่า ประมาณนั้น โอ้โห
เอ อแจ๋วแจ๋วห่างจากกรุงเทพอาดอนเมืองแปดสิบโลไม่ถึงดีด้วย
เอาง่ายๆ อยากจะดูคลิปเต็มไหมล่ะ
YouTube
มีป่ะ
มีพิมพ์เลยนี่ตามนี้เลยสองแปดเก้า Lady Channel ที่ดินครบวงจรหรือว่าใครอยากจะโทรมานัดชมต่อรองเจรจากันนี่เลยเบอร์เจ้าของแปลงเจ้าของแปลงเลยนะอ่าเบอร์เจ้าของแปลงเนี่ยขึ้นไว้ให้แล้ว
เออ อ่ะ
นะมานัดชมมาต่อรองกันได้เลยเขาอยากขายจริง
ไม่ต้องโทรไม่ต้องโทรมาหาลุงอึ่งหรอก
เออจริงเออเขาไม่เขาไม่อยากดูแลแล้วคือต้องต้องการใช้เงินด้วย
<laughs> เออ
เนาะใครอยากได้ที่ราคาถูกลดมาเกือบครึ่งเลย
โอ้โหน่าจะได้ครึ่งอ่ะ
ก็จัดไป เกินเนาะเอาลองดูทำเลดีๆทำเลแบบนี้ที่ดอนยออำเภอเมืองนครนายกสิบเอ็ดไร่หนึ่งงานห้าสิบหกหรือสามสิบหกนะ
<laughs> อ่า
หกสิบแปด หกสิบแปดตารางวาเนาะไร่ละสองแสนเก้า
มึงถามถ้ากูต้องดูมือเลยเนี่ย
โฉนดคุดแดง
มันหลายแปลงอ่ะ
พร้อมโอนครับผม
เออ
สนใจก็ติดต่อวันนี้ก็ไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว